หรือจะพบรักอีกคู่ลุ้นสัมพันธ์พระเอกนางเอกช่อง 3 เรียกได้ว่ากลายมาเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของช่อง 3 ไปแล้วค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มภณณวัสน์ ภูพันธ์ทัชศรีและนางเอกสาวญดา ณริญญา เพราะหลังจากที่มาเล่นละครกรงดอกสร้อยด้วยกัน ก็เคมีดีงามจนแฟนๆแห่จิ้นแห่เชียร์หนักมาก ซึ่งแม้ละครจะลาจอไปแล้ว แต่แฟนๆยังคงเชียร์ไม่หยุด ล่าสุดนางเอกคนสวยอย่างญดา ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้แล้วว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นละครด้วยกันอีก พร้อมกับบอกเลยว่าพี่พลน่ารัก เป็นพี่น้องกัน แต่ถ้าถามว่าเป็นพระเอกที่สนิทที่สุดไหม สาวญดาก็บอกเลยว่าใช่ แหมเอาเป็นว่าแฟนๆก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปค่ะ เพราะแม้สถานะตอนนี้จะยังเป็นแค่พี่น้อง แต่ก็ยกหนุ่มพลให้เป็นพระเอกที่สนิทที่สุดในตอนนี้ ส่วนจะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหรือเปล่านั้น ต้องรอติดตามกัน เพราะมีหลายคู่เหมือนกันที่กระแสดีมาก จนผู้จัดต้องดึงตัวให้มาร่วมงานกันอีก